รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
คุณลุงคะจริงหรือเปล่าคะว่าในชีวิตประจำวันของเราจะมีแร่ธาตุเกี่ยวข้องอยู่กับเราตลอด
เออชีวิตเราอยู่กับแร่ธาตุ หนูแปรงฟันเช้าๆหรือเปล่า แปรง เวลาแปรงฟันเนี่ย หนูก็มีแร่ธาตุเข้าไปเกี่ยวข้องในปากของหนูแล้วล่ะ
ยาสีฟันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะยาสีฟันที่เราใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะมีแร่ของฟลูออไรด์เป็นส่วนผสม ซึ่งช่วยทำให้ฟันของเราเนี่ยแข็งแรง หรือแม้กระทั่งตอนนี้ที่เราอยู่ในอาคารเนี่ยก็ยังใช้วัสดุก่อสร้างที่มีแร่ธาตุอย่างเช่นเหล็ก ปูน ยิปซัม สังกะสี แล้วแร่ธาตุต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติเฉพาะที่แตกต่างกันออกไป ที่เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จ้ะ
แล้วเด็กๆรู้ไหม ว่านาฬิกาที่ลุงใส่อยู่เนี่ย เดี๋ยวนี้หลายๆคนก็ใส่ มันมีแร่ธาตุตัวหนึ่งเขาเรียกว่าแร่ควอตซ์ ควอตซ์เนี่ยมันมีประจุไฟฟ้าออกมาจากแร่ตัวเนี้ย เป็นระยะระยะสม่ำเสมอเหมือนกับมันเป็นบอกเวลาเลย เขาก็เลยเอาระยะที่มันออกมาอย่างสม่ำเสมอไปทำนาฬิกานาฬิกาก็เลยเดินตรงเป้งเลย
แล้วแร่ธาตุพวกนี้มาจากไหนเหรอคะ
แร่ธาตุเนี่ยก็มาจากพื้นดินอยู่ในโลกนี้อยู่ใต้พื้นดินเนี่ย มันก็มีวิธีเอามันออกมาได้สองทาง ทางหนึ่งเนี่ยเขาขุดลงไปแล้วก็ใช้น้ำฉีดเขาเลยเรียกว่าเหมืองฉีดเอาน้ำฉีดฉีดฉีดแล้วก็เอาแร่ธาตุที่มันติดกระดินล่อนแยกออกมาอีกอันหนึ่งเขาก็ขุดแล้วก็เอา เอาตัว ดินหินขึ้นมาเอามาจัดการข้างนอกเอามาแยกข้างนอกอันนั้นก็เรียกว่าเหมืองขุด อันนี้เหมืองขุดเนี่ยมันก็มีทั้งขุดแบบเปิด กับขุดแบบ ที่เราดูบนดินมองไม่เห็นแต่มันมีอุโมงค์ที่มันอยู่ใต้ดิน มันก็ชอนชัยไปเหมือน รถใต้ดินนึกออกไหมไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วก็ไปเอาแร่ธาตุเอาดินออกมาแล้วก็ออกมาแยกก็ได้แร่ธาตุแล้วแต่ว่าเราจะไปเจออะไรที่ไหน
แล้วจริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าเหมืองแร่เนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็สร้างมลพิษต่อระบบนิเวศด้วย
ทำไมหนูจึงคิดอย่างนั้นล่ะ
ก็หนูเคยอ่านข่าวมาค่ะคุณลุง เขาบอกว่าเหมืองแร่จำนวนมากเนี่ยจะทำให้แหล่งน้ำลำธารแล้วก็บ่อน้ำในชุมชนเนี่ยเสื่อมโทรมแล้วก็ปนเปื้อนสิ่งสกปรกและยังทำให้คุณภาพของอากาศเนี่ยเสียด้วย มีฝุ่นละอองเนี่ยฟุ้งกระจายเต็มไปหมดจนบางครั้งเนี่ยชาวบ้านออกมาร้องเรียนแล้วก็ต่อต้านด้วยค่ะ
ข่าวที่หนูพบเนี่ยมันก็เป็นจริงนะ โดยเฉพาะในอดีต ที่เราหย่อนยาน มีกฎหมายแต่ไม่บังคับใช้ มีให้ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่อสุขภาพก็พยายามหลีกเลี่ยงศรีธนญชัย แต่ว่าก็อย่าด่วนสรุปไปเสียทั้งหมดว่าการทำเหมืองแร่มันต้องกระทบสิ่งแวดล้อมเพราะ กฎหมายเนี่ยก็ให้ชุมชน ที่อยู่รอบข้างมีส่วนร่วมในการช่วยกันตรวจสอบดูแล และจะเอาเหมืองแร่มาใช้ก็จะต้องรักษาสิ่งแวดล้อมข้างๆด้วยไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยเสื่อมสลายแร่เอาแต่ของที่เหลือทิ้งให้ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยไอ้อย่างนี้เนี่ยมันขาดจิตสำนึกถ้าทุกคนเอาจริงเอาจัง มันก็พอจะเป็นไปได้
ถ้าแร่ธาตุมีอยู่อย่างจำกัดและได้มาด้วยวิธีที่ซับซ้อนยากลำบาก เราควรใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดคะ
พี่ว่าเราก็ควรจะเริ่มจากการนำขึ้นมาด้วยวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด การใช้อย่างประหยัดและก็คุ้มค่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำกลับมาใช้ใหม่ ก็จะช่วยชะลอการที่เราจะไปขุดแร่ธาตุขึ้นมาใช้เพิ่มขึ้นจ้ะ จริงไหมคะคุณลุง
จริงสิ